เป็นหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับเศรษฐกิจก็ต้องปิดตลาดปิดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับคุณลลิตวดีแก้วสองเมืองนะฮะใช่ไหมฮะอันนี้ของจังหวัดไหนครับ
อ๋อของคนจากขอนแก่น
ขอนแก่นเอาขอนแก่น ขอนแก่นไม่ได้มีข้อมูลบอกมาขอนแก่น
ขออภัย <laughs> คุณเนตรชนกชัยยาคำผู้สื่อข่าว
ฮะ
NBT ขอนแก่น ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นหัวเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่เวลาที่มีคนติดเชื้อก็มีผู้ที่ติดเชื้อค่อนข้างที่จะเลขตัวเลขสูง
ครับ อืม
นะแต่ว่าเห็นว่าได้รับข่าวดี
ครับ
หายกันเยอะ
อ๋อตัวเลขคนหายเยอะนะฮะอ่ะไปดูสกู๊ปจากขอนแก่นพร้อมกันเชิญครับ
หายกันเยอะ ค่ะ
การรับผู้ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากที่บ้านมายังโรงพยาบาล ถูกกำหนดตามขั้นตอนที่เข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ เจ้าหน้าที่ป้องกันตนเองอย่างรัดกุม จนกระทั่งส่งผู้ติดเชื้อถึงโรงพยาบาล ขณะที่ห้องความดันลบสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในโรงพยาบาลขอนแก่น ถูกจัดแยกส่วนออกจากห้องพักแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ดูแล มีการดูแลรักษาที่เป็นระบบ พยาบาลกับผู้ป่วยสื่อสารกันผ่านโทรศัพท์ภายในที่ติดตั้งที่เตียงผู้ป่วยทุกคน เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสใกล้ชิด การส่งยาหรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น จะใช้หุ่นยนต์ส่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำไปส่งให้ ห้องพักผู้ติดเชื้อถูกแบ่งกลุ่มเป็นผู้ป่วยหนัก ปานกลาง อยู่รักษาที่โรงพยาบาลหลัก ได้แก่โรงพยาบาลขอนแก่นและโรงพยาบาลอำเภอที่มีศักยภาพส่วนผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย จะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม ขณะนี้เปิดใช้แล้วหนึ่งแห่ง กำลังจะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง รวมทั้งจังหวัดมี หกร้อยเจ็ด เตียง เตียงยังว่างพร้อมใช้ สามร้อยสี่สิบห้า เตียง
อ๋อ ก็จะแบ่งเป็นสี่อาการนะฮะ ก็คือถ้าไม่หนักก็เรียกไม่มีอาการเนี่ยเรียกว่า asymptomatic แล้วก็อาการเล็กน้อยเรียกว่า mild แล้วก็ถ้าอาการปานกลางก็เรียก moderate แล้วก็ถ้าอาการหนักก็เรียก severe เนาะ ถ้าอาการไม่มีเลย หรืออาการเล็กน้อยอาจจะอยู่ห้องแยก หรืออยู่ไปโรงพยาบาลสนามได้ แล้วตอนนี้เราจะมีปัญหาคือเคสที่เป็นเด็ก เป็นคนแก่ คนที่มีโรคร่วมเนี่ย ไปโรงพยาบาลสนามไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องรับไว้
นางสาวศิริลักษณ์โกมลธร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำห้องผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลขอนแก่น เป็นคนหนึ่งที่ดูแลผู้ป่วยโควิดตั้งแต่ช่วงต้นของการแพร่ระบาด ต้องเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ ในแต่ละวันต้องดูแลผู้ป่วยโควิด แปดถึงสิบหก ชั่วโมง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจประจำวัน จะอาบน้ำแล้วเข้าที่พักที่โรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ โดยไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลาร่วมเดือน
แรก ๆ ก็เหนื่อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้กำลังใจเยอะมาก ทั้งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเอง ก็มีทั้งแบบผู้มาบริจาคอาหารให้ทั้งทั้งให้พยาบาลให้คนไข้ แล้วก็มีผู้บริหารมาตรวจเยี่ยมเป็นระยะค่ะ ก็กำลังใจดีขึ้น ช่วงแรกๆก็กลัวครอบครัวครอบครัวก็ยังกลัวนะคะก็โทรมาถามว่าทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเราใกล้ชิดคนไข้ไหม แต่ตอนนี้ก็มั่นใจค่ะทุกทุกฝ่ายก็ไม่ได้ทิ้งค่ะก็ดูแลอย่างดีค่ะ
เราอยากจะฝากถึงประชาชนข้างนอกยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะฝากเรื่องการปฏิบัติตัวเนี่ยแหละค่ะป้องกันการติดเชื้อก็เห็นจากปัจจุบันนี้คือติดได้ง่ายมากแล้วก็บางทีคือไม่มีอาการเลยแล้วก็ยังเป็นได้แล้วที่สำคัญคือออกไปข้างนอกค่ะก็แนะนำให้สวมแมสสวมแมสล้างมือให้ดีค่ะ
นับตั้งแต่การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ปะทุขึ้นมาอีกครั้งและแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆอย่างรวดเร็วผู้ติดเชื้อจากจังหวัดขอนแก่นมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเส้นกราฟจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นล่าสุดจังหวัดขอนแก่นมีผู้ติดเชื้อสะสม สามร้อยหกสิบสาม รายรักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ รายคิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม เป็นผลมาจากการวางระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน
เราอาจจะเป็นสองอาทิตย์
ให้เข้าถึงการตรวจรักษาอย่างรวดเร็วเพื่อให้ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีอย่างเต็มความสามารถและด้วยความเสียสละของบุคลากรทุกภาคส่วน
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครบเดือน
ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
ขอบพระคุณนะครับคุณเนตรชนกชยาคำแล้วก็ทางรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นด้วยรวมถึงพยาบาลที่ทำหน้าที่กันอย่างหนักที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุก